สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่เต่างอยนะครับ ก็จะพามาเดินเล่นลำน้ำพุงนะครับผม ลำน้ำพุงที่อยู่ข้างหลังผมเองครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับผม นี่นะครับ จะทางลงก็จะ มีบันไดนะครับ ผ่านไปผ่านมาแทบทุกวันครับ แต่ไม่เคยแวะจอดมาถ่ายครับ วันนี้ก็เลย เห็นมีน้ำเนาะเห็นมีน้ำวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายนะครับ ฝนตกของ เมื่อเช้านะ วันนี้ฝนตกเมื่อเช้าก็ แทบทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้า โอ้ยจะวันแนวไหนหน่อยนี่ <laughs> นี่ครับ น้ำ เยอะเลยนะครับ ก็เป็นทางผ่านนะครับผม ทางที่ผมจะกลับบ้านแทบทุกวันนะครับ ไปมาไปมาจะ1 ปีแล้วครับ แต่ไม่เคยได้ลงมาสักทีนะครับ ลำน้ำพุงนี่เมื่อ มันจะมีเทศกาล มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่เขา เป็นงานประจำปีเนาะ งานที่ว่า งานไหลเรือไฟครับผมก็จะ ไหลจาก นี่แหละครับผมลำน้ำพุงแห่งนี้แหละครับ แต่ว่าที่ไหลเรือไฟก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงนู้นนะครับผม ฝั่งตรงนู้น แต่ข้างหน้าที่ผมถ่ายนี้จะเป็น ฝายน้ำนะครับ โอ้ย เห็นคนเอาปลาไหมบกล้าไปถ่ายเล่า นะครับ โอ้น้ำใสนะครับ นี่ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่มาหาปลานะครับ ก็ที่ผมสอบถามไปเมื่อกี้ก็เพิ่งจะมานะครับผมเพิ่งจะมา แต่ว่ายังไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งมาเนาะ โอเคเดี๋ยวผม พาเดินกลับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้สะพานนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้ผมก็จะขึ้นแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม